ไม่เห็นโลงศพ ไม่หลั่งนำ้ตา มีพนักงานออฟฟิศผู้ชายคนหนึ่ง ออกกำลังกายเป็นประจำ เพื่อดูแลสุขภาพ มีคนถามเขาว่า เขาลำบากทั้งวัน รายได้ก็นิดเดียว แต่ทำไมต้องเสียเวลาเสียเงินไปดูแลบำรุงสุขภาพคำตอบของเขาทำให้ทุกคนตื่นขึ้นมา10 กว่าปีก่อนพ่อของผมสะสมเงินได้ 1,800,000 บาท แต่จ่ายไปเป็นค่ารักษาพยาบาลคุณปู่เกือบหมด เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เงินเก็บสะสมกว่า 15 ปี 2,500,000 บาทของผม ก็เอาไปรักษาคุณพ่อจนเกือบหมดเช่นเดียวกัน ในสองรุ่นของเราต่างก็ทำงานให้กับโรงพยาบาล ผมไม่อยากที่จะทำร้ายลูกๆของผม ไม่ต้องการให้ทั้ง3รุ่นต้องทำงานให้กับโรงพยาบาล ในขณะที่ยังไม่เจ็บป่วย ผมต้องรักษาร่างกายให้มีสุขภาพแข็งแรง ดูแลตัวเองให้ดี การรักษาสุขภาพให้ปกตินั้นมีค่าใช้จ่ายแพงยังไง ก็ไม่แพงเท่ากับค่ายา ค่าหมอในโรงพยาบาล ถ้ามีคนคอยตอกย้ำท่าน เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพ ท่านต้องขอบคุณเขาไว้มากๆ มิตรที่แท้จริงต้องบอกกล่าวกันในสิ่งนี้ เรามักจะใช้คำสามคำนี้เพื่อพูดหลีกเลี่ยงการดูแลสุขภาพของเรา ยังไม่สนใจ ยังไม่มีความจำเป็น ยังไม่ถึงเวลา แต่เมื่อถึงเวลาคุณหมอพูดสามคำ อาการเจ็บป่วยของท่านรุนแรงมาก แต่ยังดียังรักษาได้ แต่ถ้าว่ามันจำเป็นต้องใช้เงิน คุณหมอใช้เวลาพูดกับท่าน3 นาที ก็สามารถควักเงินออกจากกระเป๋าของท่านที่เก็บสะสมมานานกว่า 30 ปีได้ กรุณาดูแลร่างกายตัวเองให้ดี อวัยวะต่างๆของร่างกายนั้นแพงมาก และอะไหล่เหล่านั้นก็หายากด้วยเช่นเดียวกัน มีค่าใช้จ่ายแพงมหาศาล ไม่มีใครไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ จะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง เมื่อถึงเวลาที่ร่างกายประท้วงเรา จากการใช้งาน จากการตรากตรำจากการทำงานมาทั้งชีวิต ไปหาคุณหมอเพื่อทำการรักษา ถึงเวลานั้นคุณหมอจะบอกเท่าไหร่ เราก็ยอม
มนุษย์เหล่านี้มักจะยอมสูญเสียสุขภาพ เพื่อทำให้ได้เงินตรา แล้วยอมสูญเสียเงินตรา เพื่อการฟื้นฟูรักษาสุขภาพ คำกล่าวขององค์ดาไลลามะ
อย่ารอ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง อย่าท้อ อย่ายอมถอดใจกับการดูแลสุขภาพร่างกายของท่านอย่างจริงจัง ไม่งั้นจะเป็นไปดังคำกล่าวที่ว่า ไม่เห็นโลงศพ ไม่หลั่งนำ้ตา